สวัสดีค่ะ
สบายดี สบายดี FC หมดทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตากล้าเนาะ มื้อนี้น้องปิ้นกับน้องเที่ยวจะมาเฮ็ดเมนูตำแจ่วข่านึ่งปลาเนาะ ปลาที่น้องปิ้นกับน้องเที่ยวเอามานี่ เฮาตากไว้แดดเดียวแล้ว
แดดเดียว
เดี๋ยวมันจะมีหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้เนาะ แล้วก็มีข่า มีพริกแห้ง มะเขือแห้ง กับปลา แซ่บเด้อลูก อย่าจับใส่ตาเด้อ เดี๋ยวเฮาสิมาตำเนาะ เดี๋ยวเฮาตำก่อน เฮาก็สิยัดทางใน เดี๋ยวน้องปิ้นสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาลงตำก่อน เอาข่าลง ตะไคร้ลง เอามะเขือลงไป
แม่ อีหล่าเอาลงมาแล้วเด้อ หมกพริก
แนวเฮาสิใส่ก็มีเกลือเนาะ
เกลือ
เกลือ
พอแม่ เดี๋ยวมันเค็ม
<laughs> มีเกลือ
แล้วก็ซอส
มีชูรส แล้วแป้งนัว
ชูรส
ใส่หน่อยนึง
เดี๋ยวก็มันสินัวแล้วแม่
มาแม่ตำกันเด้อ เดี๋ยวอีหล่าค่อยตำเด้อ
เดี๋ยวอีหล่าถือช้อนไว้ถ่า
จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ตำแหลกๆ เอายัดทางในมันเนาะบัดนี้
แล้วทีนี้ให้ตำมั่งเลย
แล้วสิตำ
แม่น
โอเค
เดี๋ยวพริกเข้าตาอีหล่าขอกิน
จ้ะ น้องปิ้นก็ตั้งหม้อข้าวไว้แล้วเนาะ นึ่งข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวเฮาก็นึ่งปลาต่อเลย
แม่เบิ่งอีหล่าตำ อีหล่าจะนึ่งตำ
เดี๋ยวให้นางเอกน้อยตำจักหน่อย นางเอกน้อยสิเครียดบ่ได้ตำ มักเฮ็ดกับข้าวคือแม่
ตำ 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 อีหล่าขอเอาช้อน ได้แล้ว
เดี๋ยวให้นางเอกน้อยตำจักหน่อยเนาะ นางเอกน้อยสิเครียด บ่ได้ตำ ระวังพริกเข้าตาเด้อ
จ้า พริกแห้งเหรอแม่
จ้า พริกแห้ง
ให้ขอช้อน
จ้า ระวังเด้อลูกเด้อ
จ้า
พอบ่
บ่พอ
เดี๋ยวแม่สิได้เอาปลาใส่ทางใน เอาอันข่าใส่ทางใน
ใส่ในตัวมัน
จ้า เดี๋ยวแม่ไปเอาหม้อซึ้งกันเด้อ
จ้า เดี๋ยวอีหล่าถ่า
จ้า ตำถ้าเว้านำป้ากับลุงพร้อม
ป้ากับลุง เดี๋ยวอีหล่าตำอันนี้ให้แม่กันเด้อจ้า แต่ว่าอันนี้ปลา เว้าอยู่ ว่ากับลุง อันนี้อีหล่าตำ นี่ใกล้สิละเอียดแล้ว มันติดโคก
พอแล้ว มาแล้ว พอแล้วเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปเก็บผักจักหน่อย เก็บผักมาใส่นึ่งปลา ยับไปบัดนี้
อีหล่าขอช้อน อีหล่าก็ขอตักน้ำ
เดี๋ยวเฮาก็เอาปลา เดี๋ยวเฮาเอาปลาออกจังซี่เนาะ เฮาก็เอาเข้าไปทางใน นี่
อีหล่าเฮ็ดเป็น
อีหล่าเฮ็ดเป็น
แม่น
พอกันลูก จังซี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่
ก็พับลง
แม่เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็น นี่
อีหล่าก็เฮ็ดเป็น เดี๋ยวอีหล่าตัก
เอามา
นี่
โอเค
แล้วก็เอาช้อนทิบทิบทิบลงไป เอาช้อนกดลงไป กดลงไป
นี่
เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้
ผู้ใดดับร้องเพลงเมื่อกี้นี่
อีหล่าได้ยิน แม่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่แล้ว เอาอีกบ่
จ้ะ เฮาก็เอาข่าที่เฮาตำแล้วเนาะ ใส่หมากเผ็ดแห้งแล้ว ก็ยัดใส่ทางในแบบนี้ พับเข้าไปแบบนี้ อีกตัวหนึ่ง โอเค หมดยัง
เบิด ยังว่าเบิดเลย ยังเหลือหน่อยเดียว
หมด พอบัดนี้
เอาอีกบ่ มันยังเต็มครกอยู่เลย
แล้วเรียบร้อย
นี่ หนึ่ง
เดี๋ยวเฮาเอาปลาไปนึ่งไว้
สอง
เดี๋ยวเฮาไปเก็บผักเนาะบัดนี้เนาะ ใส่ตะกร้าสีชมพูนะ
เออ เดี๋ยวอีหล่าไปหา
อีหล่าไปเอาตะกร้าสีชมพูเด้อ พาไปเก็บผักเด้อ
จ้ะ
พอแล้วลูก เดี๋ยวน้องปิ้นเบิ่งหม้อข้าวกันเนาะว่าสุกยัง โอ้ สุกแล้ว เดี๋ยวน้องปิ้นยกหม้อข้าวลง แล้วก็เอาหม้อปลาขึ้นไปตั้ง แล้วเราก็สิไปเก็บผักเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นใส่ข้าวกัน
แม่จ๋า ใส่ข้าว
จ้ะ
อีหล่าขอชิมข้าวหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวค่อยพาไปเก็บผัก วันนี้พี่แอลจับตะกร้าแล้วล่ะ ไปเอาอยู่พุ้นลูก พอ เห็นบ่หมากนี่
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ตัดให้ อีหล่าอย่าดึงแม่ อันเครือมันสิขาดเด้ลูก ขาดแล้วมันก็ตาย เฮาก็บ่ได้กินบัดนี้
มันก็แก่
จ้ะ เดี๋ยวเฮาเก็บอันหมากแตง เก็บผักในสวนเฮานี่แหละเนาะ
อันนี้อีหยัง
นี่ลูกหน่วยหนึ่งอยู่พี้
ใส่ วิ คือใหญ่อะ คือใหญ่ แม่ หมากน้อยบ่เอา
หมากน้อยเอาไว้มันใหญ่
เอาไว้มัน
อันนี้ก็จะเป็นหมากถั่วเนาะ จักหน่อยก็เป็นหมากแล้ว นางเอกน้อยเฮาคือแท้ หิ้วกะต่า <laughs> หิ้วกะต่าเก็บผักในสวน ปะ เดี๋ยวน้องปิ้นพาไปเก็บดอกแคเนาะ บัดนี้อยู่ท้ายสวนเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นไปเก็บดอกแคกันเนาะ ไปกับน้องทีแอล ปลาเฮาเอาอยู่ในสระ ผักเฮาเอาอยู่ในสวน <laughs> เฮาบ่ได้ไปตลาดมื้อนี้ ต้นดอกแคกับน้องปิ้นตัด มันกำลังโป่งใหม่เนาะ อันนี้น้องปิ้นตัด มันโป่งใหม่
เอาดิ
ใส่ ใส่ เอาเบิ่งดูหั่น เอา บ่เอาลูกตัวนั้นนะ
โยนถิ่ม
เอาตัวนี้เบิ่งดู ใหญ่เถิงวะนี่
เบิ่ง เอาตัวนี้
มันดอกแค
นี่
อีหยังอันนี้ ยายที่เอาเก็บผักได้กะต่าอันหนึ่ง
แม่นั่นเด้ อีกอันหนึ่งได้แล้ว
โอ้ย หลายเลยพี่
เบิ่งนี่ก็เหมือนกันแม่
จ้ะ เอาเก็บ เก็บลูก
อีหล่าเด็ดให้
โอเค เด็ดเบิ่งดูหั่น
อีหล่าเด็ดถึง นี่ เอาว่ามา
พอดีมันต้นเตี้ยเนาะ ก็เลยให้น้องทีแอลเป็นคนเก็บ อ่ะ เก็บลูก
อันนี้
เก็บให้ป้ากับลุงเบิ่งดูนี่
อันเด็ดอันนี้บ่
จ้า อ่ะฮะ เดี๋ยวให้น้องทีแอลเป็นคนเก็บ เสียงดังจักหน่อย พ่อนี้เฮ็ดบ้าน <laughs> เดี๋ยวน้องปิ้นเก็บดอกแคก่อนเนาะ ไปใส่นึ่งปลา
ไปละ
เอาผักอยู่ในสวนเฮา
แม่นี่
เบิ่งลูก โอ้ ได้หยังแน่นี่ มันเหี่ยวตัวนี้ลูก บ่เอาตัวมันเหี่ยวน่ะ
อันนี้
ดอกน้อยอัน
ก็ต้องเอาให้มันใหญ่จังเหรอ
ผักเฮาได้เต็มกะต่าแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามีผักอีหยังแน่เนาะ
โอเค เดี๋ยวอีหล่า
เดี๋ยวเฮาเอาเมือใส่นึ่งปลาที่เฮาตั้งไว้เนาะ เฮาตั้งไว้นำไฟนะ ปะ
ไปลุย เริ่มเลยเหรอ นี่ ไปกับลุงเลย
นี่ผักที่เฮาได้มีผักอีหยังแน่
นี่แม่
เดี๋ยวน้องปิ้นสิล้างผักไว้ใส่นึ่งปลาเนาะ
แล้วจุ่มน้ำไป เอ๊ะ ถ้าจุ่มน้ำแล้วมันจะเป็นแบบ
นั่น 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 เอาไว้หั่นละ เดี๋ยวแม่เฮ็ดเด้อ
อีหล่าสิล้างน้ำนี่แล้วก็เอามาวางไว้นี่ให้แม่ อันนี้อีหล่าเด็ดเป็น เด็ดสองใบเลยบ่
บ่ บ่ต้องเด็ด ไม่แม่
แล้วหมากแตงอีหล่าเขาล้างไว้นี่
ผักชูรสเนาะ ใส่กับนึ่งปลาหรือป่นปลา
แม่
กับดอกแคเฮาได้
หมากแตง
หมากแตง เอ้า ตกแล้ว
บ่เป็นหยัง
ล้างดอกแคก่อน กับมะเขือ
มะเขือกะล้าง อย่าเอาไว้ที่ ชุ่ม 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 ล้าง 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 นี่มะเขือนี่ นี่ ถ้าเสร็จแล้วเอามาวาง
ใส่นี่
นี่ อันนี้
เดี๋ยวน้องปิ้นเอาผักไปใส่หม้อนึ่งปลาก่อนเนาะ น้องปิ้นก็เอาผักใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮากะถ้าตอนมันสุก ว่าทีนี้ถ้ากินพร้อมกันเนาะ เว้าแน่จักหน่อย
นางเอกครับ นางเอกเขามายึดช่องบาริพลเป็นที่เรียบร้อยครับ พอดีผมเฮ็ดบ้านครับ ก็เลย
เห็นอยู่บ่
ปิ้นก็เลยว่ายึดช่องอัปเดตพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศว่าซั่น มื้อนี้มีเวยดำแอดเวนเจอร์ครับ โอ้ เฮ็ดหยัง
ครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสือร้องไห้นะครับ
โอ้ ผู้ใดดำแอดเวนเจอร์กำลังเฮ็ดคอนเทนต์เสือร้องไห้มื้อนี้ เพิ่นได้เสือ
ระเบิดตุ้มๆ
ได้เสือมาฝากครับมื้อนี้ กินข้าวแลงนำครับ
แซ่บเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นประกอบอาหารต่างประเทศอย่างเนี้ย
ครับ
ส่องผู้ไทยดำครับ เป็นเฮ็ดคอนเทนต์
นี่แหละครับ
ย่างเนื้อเสือร้องไห้
เสือร้องไห้นะครับ
โอ้บ่ได้ ถ่ายคลิปหลายมือ
ลิ้นพันวะ
นางเอกยึดช่องเรียบร้อย
บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมือลิ้นพัน
นางเอกยึดช่องเป็นที่เรียบร้อยครับ ช่วงนี้ก็
ถ่ายไป
ลุยครับ ลุยลุยลุยในการเฮ็ดบาทเดี๋ยวพาพี่น้องชมสักหน่อยครับ ตอนนี้คือหกครับหกหกหลาย อันนี้พาพี่น้องชมจักหน่อยครับ อัปเดตตอนนี้ทาสีเรียบร้อยครับ สีเหลืออยู่แค่นิดหน่อยครับ ตอนนี้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหลายครับ ก็พากันบุกกันลุยอยู่นี่ครับก็บ่ได้ ถ่ายคลิป ก็ให้น้องปิ้นเป็นคนจัดการเองเลยครับ ช่วงนี้ นี่อีกหลังหนึ่งกำลัง ขึ้นหลังคาครับ หลังนี้บ่มีหยังครับ รายละเอียดก็มีแค่หลังคาครับก็ฉาบครับ หลังนี้ก็จะเป็นคล้ายๆบ้านรับรองครับ มีห้องหนึ่ง เนี่ยครับมีห้องหนึ่งพร้อมห้องน้ำในตัวคล้ายๆรีสอร์ทครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องวานิพนธ์ทำงานครับ หกในจังหน่อย พากันบุกลุยอยู่นี่ครับกับบ่าวเอทีมงานมันหน้า วันนี้ก็ได้ผู้ไทยดำครับเป็นแผนก support เสบียงมากินเขาวแรงน้ำ นี่คืบหน้าไปหลายครับคืบหน้าไปหลาย ต้องจบก่อนฝนมาครับจังใดก็ต้องฟ้าวเฮ็ด ก่อนฝนจะมาถ้าฝนมาปุ๊บนี่คือ โครงการก่อสร้างต้องหยุดเพราะว่ามันจะเฮ็ดบ่ได้ครับ มันเละแฉะครับ ก็ต้องไปเฮ็ดกับสวนครับเฮ็ดกับต้นไม้ครับเวลาฝนมา ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะมากครับ นี่พี่น้องพ่อมองภาพออกแล้วครับ ตอนนี้คือ นี่คือระเบียงครับ นี่คือทางเขา เป็นสีขาวตัดครับ ส่วนตัวสีบ้านก็จะเป็นสีนี้เลยครับ สีอยากออก คลามคลามๆเทาๆนี่แหละครับ คาดว่า อาทิตย์หน้าน่าจะได้ปูพื้นกับได้แอมครับ ตอนนี้ก็แค่ไล่เก็บสีให้เรียบร้อย
นึ่งบาของเรากันแล้วแล้วเนาะ
เมนูน้องปิน นึ่งปลาสมุนไพร
เจียวข่า
ปลายัดทองไอ้สมุนไพร คายัดทองครับ
เมนูนี้แม่เคยเฮ็ดให้กิน
โอ้เมนูในตำนานตัวนี้
แม่เคยเฮ็ดให้กินอยู่บ้าน
เมนูแม่เฒ่าเคยเห็นให้กินมาสั่นเมนูในความทรงจำของสาวเม้ยครับ
ปลาในสระ มะเขือในสวนผักในสวนเนาะ ปลาเดี๋ยวเราไปกินข้าวแลงนำกันเนาะ
ปลากินข้าวแรงครับ มื้อนี้ครับ มีผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ครับบอกเอทีมงานมันนาครบทีมเลยครับ ผู้ไทยดำกับข้าวคั่วครับมื้อนี้โอ้มีเบิ่งเมนูผู้ไทยดำบาดนี่
นี่ครับ
นะครับเมนูผู้ไทยดำ
นี่ครับ
เสือหรือเนื้อครับ
เสือเสือครับนี่ครับปลาคอครับ
โอ้ปลาช่อนผู้ไทยดำเอาปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาคอมาห้างมดแดงกันอยู่แถวนี้แหละครับ
ใส่หางมดแดงน้องปิ้นไปหาให้มดแดงครับ
อ๋อ
ที่แอล
มดแดงไข่มดแดง
มดแดง
นี่มดแดงก็อยู่น้ำสวนเขาครับมดแดง
อ๋อปิ้นใส่มองนี่ให้มองนี่
โอ้ใส่นี่วะ
เออ
ซึบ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 สิเขย่า
นั่นแหละ
โอ้อันนี้ผู้ไทยดำเตรียมมาครับโอ้วันนี้เตรียมเสบียงมา
เตรียมมากครับ เราต้อง
เฮ็ดปันเบาในพ้นกิน
กินฮ้อนๆ
นี่ครบทีมครับมื้อนี้สามก้อนเสาครบแล้ว มาครับพี่น้องครับหาปลาเขาละกินข้าวนำกันครับบัดนี้ โอ้เมนูเฮา
คนกับ
ย่างเสือครับ
บ่าวเอทีมงานบ้านนา
อันนี้เป็น นึ่งปลาเมนูในความทรงจำของนางเอกว่าซั่นอันนี้ตั้งแต่แม่เฒ่าเฮ็ดให้กินแต่ยังน้อยๆว่าซั่น
ครับก็ นั่งกินหาอะไรครับ
แล้วก็สิมีต้มปลาช่อนนี่ของผู้ไทยดำเอเวนเจอร์ครับใส่ไข่มดแดงอยู่สวนครับ
ที่เรากิน
เนี่ยนี่เด้
มดแดงเฮา นี่นางเอกหน่อยเฮากะ สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะกินข้าวได้กินข้าวแซ่บๆปลาลงเบิ่งเด้อโอ้ยหกจังเรายังเมียนเนาะสวนเฮาเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ด
ครับผม
อันนี้แล้วซะก่อน
นี่
จ้าโอ้มีไฟพร้อมโอ้เปิดไฟพร้อม ไฟแสงสีพร้อม
ทำให้ดวงดาวมาเปิดจากป้ากับลุง
มีดวงดาวบ่ จ้ะ
นี่มันมาเปิด
โอเคโอเคโอเค ไปกินข้าวกันเนาะ
ลองเบิ่ง
โอ้ให้ผู้ใดดำล่อง
นี่
เนื้อเสือเพิ่นดู
แม่เอาน้ำ
โอ้ยมัน
เอาน้ำมา
อันนี้พอดเลย
นี่ก็พอดีเฮาบ่กินดิบ
เห็นปะ
ไอ้กินดิบกับข้างหลังนี่ ลองเบิ่งบ่เสือ
เราต้อง สุกใช่ไหม
นี่
นี่เนื้อเสือของผู้ใดดำครับ
นี่
แก้วเพีย
ป้ากับลุงกินข้าวไหม
จะปลาลูกกินข้าวไหมลูก
กับลุงมากินข้าวนำกันว่าจ้า
กินข้าวนำอีหลาเด้อ
อร่อย
อันนี้แห้งแซ่บ
ต้มปลาคอไข่มดแดง
ฮัลโหล
แม่เฒ่าโทรมาตะเล่าพอดีครับ
ฮัลโหล กินข้าว มาแม่กินข้าว
วีเอ็ม
ครับ ดีที่โซเชียล
เออปะห้า
ดีที่โลกคู่มือนี่มันโทร
เออห้านะ
เว้าดี
หาติดต่อง่ายครับโควิดเขาไม่ได้ข้ามไปเขากะ
ไม่อยากรู้ทาง
โทรหากันตลอด
อยู่เพื่อน
โอ้พระเอกเขาเพื่อจะ
โอ้ยพระเอก
พี่น้องเอ้ยเพิ่นจังว่า
มาเด้
ขึ้นห้านมารับ
อ
ถ้า
ได้ตอนนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกหนุ่มสุดเท่หนุ่มเอทีมงานบ้านนาครับ
ไม่น่าไม่อยากซื้อมาใหม่
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่
โอ้
เบิ่งเด้อ
มาไต่กบไต่อึ่งมาไปไป
มาคุณบ่
ถ้าไม่น่าลุงทอง
ลุงทองกินข้าวไหมลูก
เอาเข้าไปหาเอไหม้
อุ ยเป็นแลบแน่
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับ
โอ้มาเด้อครับเด้อ
มาเดี๋ยวพัน
เมนูอันนี้เป็นเมนูน้องปิน
เอา
เมนูความทรงจำนางเอก
ไม่อยากกินข้าว
กินข้าวอะไร
นี่
บ่กินอันนี้บ่
นี่
เอา
อันนี้คือร้านคอนเสิร์ต
นะครับเอา ไปแล้ว
เออลุย
ลุยลุยเนี่ย
นี่เอ๊ะ
ได้แล้วอย่างนี้
แม่เอ
นี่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 
แม่เออันนี้คือร้าน
มันต้องติดมันนะ
เออหนานะ
คอนเสิร์ต แขกอันนี้คือ
ไหนตรงนี้
จ๋า
ร้านคอนเสิร์ตนะ
มีแต่เมนูแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้คอนเสิร์ต
ที่สำคัญเนี่ย
คอนเสิร์ตลูก
กินกับ คนที่เราหักมิตรภาพเนี่ยแซ่บเนี่ยก็แซ่บ
มาเมนูนี่ไหม
สามก้อนเสาครบทีมเลยมื้อนี้ โอ้โอ้บ่าวเอมักเมนูเนี่ย
ครับ
เสือเสือเสือ เนื้อสดเลย เอาเลย
เนื้อแซ่บไหม
กินลองบ่
อู้แต่ว่าเมนูนี่แซ่บเลย
หอมแซ่บไหม
อยาก
ฮะแซ่บป่ะ
หอม
เอาไปหนึ่งตัวเลย เมนูในตำนานไอ้บ่แม่นเมนูในความทรงจำนางเอกผม
ขอบคุณครับ
บ่
ด้วยเนี่ย
ไม่ชำนาญยังไง
โอ้
เมนูในความทรงจำ
บ่แม่นสองแถวนะ
เนี่ยแม่เฒ่าเคยเฮ็ดให้กินมาท่าน
ข้างในนี่เป็นน้ำพริกข่าเลย
แม่นน้ำพริกข่า
พริกข่าสุดยอดเลย
เราไม่ต้องตำเจียวเลย
ครับครับครับ
ยัดในหันเลยหน่อย
แม่น
น้ำพริกข่าอีก แซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบคุณทุกท่านนะครับลาพี่ลา
พี่แกว่ากินข้าวป่ะ
ฮะ
น้องกับบรรยากาศ
กิน
อืม
ก็แรงตุ่มโฮมกันเมื่อ ได้น้องทรายบอกเอทีมงานบ้านหน้า
ครับ
บุกลุยซอยมื่อนี้ได้พี่แขก
พ่อจ๋า
ได้ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์เป็น
น้องทำพอดี
ไม่อยากเอา
พ่อครัวมาเฮ็ดกับข้าวให้กินมื้อนี้ขอบคุณนายทรายมาเยี่ยมมายาม
พ่อจ๋า
เอาอย่าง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 
จริงๆก็มาหากันบ่อยครับ มิตรภาพความอบอุ่น
ครับ
ขอโทษขอโทษที
พ่อจ๋าอันนี้คือหลังคอนเสิร์ต
กะ
เนาะ
มาคอนเสิร์ต
ว่า จ้ะ ฝากป้ากับลุงก่อน
ฝากว่ากันลุงด้วยเนาะ
อย่าลืมกดติดตามช่องหวานนิพนธ์ของตะกร้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ช่องใครอีกช่องใครอีก
พ่อแขกทีมงานว่างงาน
ช่องพ่อแขกเหรอ
ทีมงานบ้านนา ผู้ไทยดำผู้ไทยดำอะไร
แอดเวนเจอร์
เจอ
บ่าวเอแอดเวนเจอร์ภูไทยดำบ้านนา
เอ็มเจอ
ครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ให้ทีมงาน YouTube Land เข้า มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาสามเสากินข้าวนำกัน
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องปิ่นตกงานแล้ว